สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิรินุช ไชยด้วง อาจารย์ประจำสาขาวิชากายภาพบำบัดทางระบบหัวใจ หลอดเลือด และการหายใจ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทางกายภาพบำบัด เพื่อเตรียมร่างกายสำหรับก่อนการผ่าตัดทรวงอกด้านหน้าค่ะ ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดบริเวณช่องอก มักเผชิญกับข้อจำกัดในการทำงานของปอด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดได้ การทำกายภาพบำบัดจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย และช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยกลุ่มนี้ โดยเฉพาะการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดทรวงอก เช่น การฝึกหายใจ การเพิ่มการขยายตัวของทรวงอก การฝึกไออย่างถูกต้อง จะช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อในปอดได้ค่ะ วิธีการแรกหากไม่มีอุปกรณ์ ผู้ป่วยสามารถฝึกออกกำลังกายด้วยการหายใจ โดยวางมือข้างหนึ่งบนอก อีกข้างหนึ่งวางบนท้อง หายใจเข้าท้องป่อง และหายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อรอบ ต่อเนื่อง สองถึงสาม รอบ การฝึกหายใจช่วยเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการผ่าตัด เป็นการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ และส่งเสริมการฟื้นฟูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถัดมาคืออุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณฝึกการหายใจลึกและสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มการขยายตัวของปอด เรียกว่าเครื่อง Incentive Spirometer หรือ Triflow ชนิดนี้จะเป็นแบบควบคุมอัตราการไหลเข้าของอากาศ จะมีลูกบอล สาม ลูก ซึ่งจะไหลขึ้นตามอัตราการไหลที่แตกต่างกัน ลูกแรก หกร้อย ซีซี ลูกที่สอง เก้าร้อย ซีซี และลูกที่สาม หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ต่อวินาทีค่ะ วิธีการคือให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง สบายๆ มือข้างหนึ่งถือไตรโฟ อีกข้างหนึ่งจับเมาส์พีซแนบกับปาก อมให้สนิท หายใจเข้าลึก พยายามให้ลูกบอลลอยขึ้น สองถึงสาม ลูก ค้างไว้ สามถึงห้า วินาที หลังจากนั้นผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย ทำต่อเนื่อง ห้าถึงสิบ ครั้งต่อรอบ อย่างน้อย สองถึงสาม รอบ ให้ได้จำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อวัน หรือทุกๆชั่วโมงที่ตื่น โดยปกติเด็กเล็กอาจสามารถทำให้ลูกบอลลอยได้ หนึ่งถึงสอง ลูก ผู้ใหญ่ทั่วไปควรพยายามให้ลูกบอลลอยขึ้น สองถึงสาม ลูก ขึ้นอยู่กับกำลังปอด ซึ่งจำนวนลูกบอลที่ผู้ป่วยดูดได้ก่อนผ่าตัดนั้น สามารถนำไปกำหนดเป้าหมายการรักษาในการเพิ่มการขยายตัวของปอดหลังการผ่าตัดได้ด้วย อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญคือการฝึกการขยายตัวของทรวงอก โดยการยกแขนร่วมกับการหายใจ เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและช่วงการเคลื่อนไหวของทรวงอก พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจค่ะ การขยายทรวงอกทางด้านหน้า ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึก พร้อมยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลงข้างลำตัว ทำซ้ำสิบครั้ง ต่อเนื่อง สองถึงสาม รอบ โดยสิ่งที่ต้องระวังกรณีที่แผลผ่าตัดอยู่ด้านหน้าและกลางทรวงอก คือการเคลื่อนไหวแขนที่ไม่สมดุล อาจทำให้เกิดแรงดึงต่อแผล ส่งผลให้บาดเจ็บ หรือการสมานตัวของแผลช้าลงได้ นอกจากนี้หลังการผ่าตัดผู้ป่วยอาจมีการคั่งค้างของเสมหะได้ ดังนั้นการไอที่ถูกต้องจึงเป็นวิธีที่ช่วยให้ผู้ป่วยขับเสมหะจากทางเดินอากาศได้ เริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ แล้วเกร็งหน้าท้องเบาๆ จากนั้นไอออกแรงๆ ขณะไอให้นำผ้าหรือหมอนเล็กกระชับแผลเบาๆ เพื่อลดการกระแทกและอาการปวด การไอที่ถูกต้องจะช่วยขจัดเสมหะและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในปอด โดยการฝึกไอควรทำอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งต่อการฝึก จะเห็นได้ว่าการทำกายภาพบำบัดก่อนการผ่าตัดทรวงอกทั้งหมดที่กล่าวมา เกี่ยวข้องกับการฝึกหายใจ การเพิ่มการขยายตัวของทรวงอก และการฝึกไอ จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นหลังผ่าตัด ทั้งนี้และทั้งนั้นระหว่างทำควรหลีกเลี่ยงการกลั้นหายใจ หรือออกแรงเบ่งขณะฝึก เนื่องจากอาจลดการไหลเวียนของเลือดกลับสู่หัวใจ ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดได้ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ